วันนี้นะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยต้องบอกเลยนะคะว่าเรามีผอ.ภูมิภาคทุกภูมิภาคมาให้ค่ะเป็นเวลานะคะ
ไป
งานขนหัวลุกมักกะสัน ได้สายสิญจน์จากวัดไตรมิตร
วัดไตรมิตร
ใช่เขาบอกว่าปลุกเสกแล้ว จ้ะ ของท่านจะผูกไว้ไหนสายสิญจน์ ใช่จากหัวลงไป
เราขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดเทศกาลขนหัวลุกอย่างเป็นทางการค่ะ
อันนี้เป็นรถไฟเก่า รถไฟที่ชำรุดแล้ว
ค่อยๆเดินไป เราจะมานั่งกินกาแฟตรงนี้เนี่ยนะ
สายตรงนี้สวยดี
เนี่ยเป็นร้านกาแฟใช่ไหม
SRT 199 ขึ้นไปดูแล้วจะเจออะไร โหนรถไฟอ่ะ
เฮ้ยจะปีนขึ้นไปทำอะไร
ฮะ
เดี๋ยวก็หล่นลงมาหรอก
โบราณเหลือเกินครับเดี๋ยวถ่ายหน่อย ข้างในมีแต่เศษขยะนั่นเลย
ดูมันก็เป็นงานออกร้านชนิดหนึ่งนะ
ก็เป็นงานออกร้านด้วย เป็นพวกชา อารมณ์ดี น้ำดื่มน้ำสมุนไพร สยามข้าวต้มลูกโยน
นี่ร้านอะไรวะไลถ
วลัยพรถุงทอง
ุงทอง อ๋อเดี๋ยวกำลังทอดอยู่ใช่ไหมครับ อ๋อ
ขอถ่ายหน่อยอ้าวดูให้ชัดๆเป็นถุงทอง
อ๋อ
ไม่เป็นไรค่ะ7
ครับ
ลูก แม่ผี บัวลอยไข่เค็มชาววัง
สมุนไพรชาววังอืม
ขนมไทยทั่วไป มีตะโก้มีฝอยทองมีลูกชุบมีกะละแม ขนหัวลุก
มีเต็นท์เหรอ
นี่เป็นเต็นท์อะไรเต็นท์ดูดวงหรือเปล่า
อันนี้จับไพ่ยิปซีนะ
ฮันนี่ยิปซีไพ่จิตสัมผัส เมื่อกี้ประธานเพิ่งจะเปิดงานไปแล้ว ความเชื่อโบราณของคนไทยไทยโบราณมีความพิเศษที่แฝงความห่วงใยไว้ด้วยอยากให้ผู้คนประพฤติแต่สิ่งดีงาม ตารางทั้ง3วัน ตาราง3วันวันนี้วันที่28มีการแสดงดนตรีเล่นเกมการแสดงผีตาโขน เริ่ม 15 นาฬิกาการแสดงดนตรี1เล่นเกมแจกรางวัลผีตาโขน2จนไปจบกิจกรรม 22 นาฬิกา อันนี้คือผีเปรต
อะไรอ่ะ
ผีเปรต
อืม
ทอยเส้นเล่นตุ๊บตุ่ม เป็นภาพวาด Red Amulet เป็นเครื่องราง
ใช้นี่ได้นะครับ ของทางร้านครับ
ตกอะไรใช่ไหม
ใช่มาจากอินเดียกันหมดเลยครับ
อืม
ยานน้ำหัวน้ำหอมมาจากอินเดียแต่ปั้นงานในนี้
อืม
ดูก่อนได้นะครับ
เป็นธูปหอม
อันนี้เป็นผงเจิมนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสร้อยมันเป็น
ถ้าเกี่ยวขนหัวลุกก็ต้องมีพวกของ องค์พระพิฆเนศน่ารักดี สวมเนี่ยนะสวมชฎา
อืม
อันนี้ต้องให้เซียนพระมาดูแล้วเยอะ ศรัทธานำทางเส้นทางนำเที่ยว เพชรบุรี เพชรบุรีมีอะไร ศรัทธานำทาง วัดกำแพงแสน แสนแก้วโพธิญาณ วัดห้วยป่ากั้งขอพรพระ ใบประมูลพระนาคปกจำลองงานเทศกาลขนหัว
สถานที่กราบไหว้สักการะ พญานาค มีถ้ำนาคาใช่ไหมวัดป่าคำชะโนดอุดร
อืม
ถ้ำนาคาเทพดีศรีสะเกษแล้วก็วัดตะเภาหูทองโอ้โหเยอะเลยเนี่ย
หลายวัดที่มีพญานาค
ลานพญาอินทรีวัดพระธาตุหนองบัววัดธรรมยาน วัดรอยพุทธบาทมันเยอะมาก
มุกดาหาร พระพุทธบาทภูมิ
อ๋อมิตรทันดูหนังเรื่องนี้ป่ะ
พิภพ มัจจุราช ใครถึงฆาตดับชีวี เป็นหนังสมัยเราเป็นเด็กๆ
เทศกาลขนหัวลุกค่ะ วันนี้ใครมาร่วมงานแล้วพกของขลังกันมาบ้าง
เออ
อ๋ออันนี้เราเคยไปไหว้ที่ แปดฉะเชิงเทรามาใช่ไหม วัดเชอไง
ฮะ
วัดเชอจำได้ปะ
วัดเชอ แสงมัน แล้วหน้ามัน หน้าท่านเลยสว่างขึ้นดำขึ้น
ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์หัวรถจักร เป็นสารพัดตาช่างแหละ
น้ำหนักนี่สูงสุดกี่กิโลเนี่ย
ตรงนี้เลย พร้อมเสมอ
เออ น่ารัก กล่องข้าวขนมโบราณ
เย็นรถธรรมดาจอดทุกสถานีบิลค่าน้ำ
อืม
ไม่มีตัวอย่างแต่ปัจจุบันจะเป็นตั๋วแบบนี้ของที่สุดคือเราสามารถซื้อรถไฟไปถึงนี้ขนาดนี้แล้วนะ ไม่ อันเนี้ยมันเป็นเรียกได้ว่ามันเป็นป้ายทะเบียนของรถไฟละกันรถไฟทุกตู้จะมี nameplate หมดรฟท.คือการรถไฟแห่งประเทศไทยแต่รฟท.เนี้ยทำให้รู้ว่าตัวรถอันเนี้ยนะครับ
บอกเลยค่ะ
มันถูกตีทะเบียนหลังปี 2494 แต่ก่อนหน้านั้นน่ะเราเป็นกรมรถไฟหลวงตัวย่อคือรฟลลิง
อืมฟอง
ถ้าเห็นอันนี้คือหลัง 2494 ขอตอคือรถข้างต่ำมันจะเป็นรถเหมือนกับเอาไว้ขนหินขนอะไรพวกนี้แหละครับเป็นรถขอตอเลขทะเบียน 1632 มันคือ nameplate ครับรถทุกคันต้องมี nameplate หมดแต่ตอนหลังอาจจะไม่มี nameplate แล้วก็จะเป็นการสกรีนตัวเลขลงไปบนตัวรถแทน อันนี้คือ nameplate ของรถที่ผลิตโดยบริษัทนิปปอนชาเรียวประเทศญี่ปุ่นที่เราสั่งเข้ามาในปี 1970 ก็จะเป็น nameplate ติดกับรถมาเลย
เป็นเก้าอี้นั่งรถไฟ
นี่เป็นรถไฟจริงๆหรือว่ารถไฟ
รถไฟจริง
เหรอ
เป็นรายละเอียดของรถคันนี้
อันนี้มูลนิธิที่ร่วมกตัญญูมิตร
ปอเต็ก เออ
ร้านไหนมิตร
ข้าวหมกไก่
โกเจงอ
ซาลาเปา
อันนี้โกเจงอมาออกร้านนี้นะ
โอเจงอซาลาเปาลูกละ30
ไม่ลืมก็ยังมีอีก2 วันนะครับ ยังมีงานอีก2 วัน เราก็จะได้เข้าไหว้ทางนี้ ผมบอกเลยว่า บ้านผีสิง เด็กๆเลย สิงท่านแดนเดลิมิตเด็กๆเลยเดี๋ยวนี้ อันนี้ เซ็ตจริง
นี้ก็พักผ่อนไปก่อนยังมีอีกหลายโซนนะฮะก็สามารถไป เดิน
ข้างบนนี้น่าจะเป็นศาลอะไรสักอย่างเข้าไปเนี่ย
อ๋อหลวงพ่ออะไรนะหลวงพ่อนาคอะไร
หลวงพ่อนาคปรก ตอนนั้นต่อไป คืออะไรเอ่ย
อืม เข้าไปเล่นบ้านผีสิงอะไรแบบ
คนเข้าคิวกันเยอะเลยนะ จะไปดูทางผีผ่าน มีอะไรไหม
เหมือนมีเก้าอี้นั่งอะไร มีแต่เครื่องจักร
อืม อ่ะ
ก็ทริปวันนี้เป็นงานขนหัวลุกของรถไฟมักกะสันก็ดูแปลกๆดี มีอะไรให้น่าตื่นเต้น มีทั้งรถไฟเก่ารถไฟใหม่ มีเครื่องช่างตั้งแต่ยุคต่างๆ แล้วก็ยังมี
ที่
อะไรนะบ้านผีสิงให้คนเข้าไปดูให้คนเข้าไปนั่งฟังเรื่องเล่าผีต่างๆ ก็สนุกดี
แล้วก็ที่สำคัญงานเนี้ยขายเครื่องรางของขลังเพียบ
อ๋อใช่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เอาร้านต่างๆที่ขายพวกเครื่องรางมาออกบูธเต็มไปหมดเลย รวมทั้งมีร้านอาหารให้กิน ก็หลากหลายดีมีชิงช้าสวรรค์ให้ดู
โอเคครับวันนี้ ท่านนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ